ำอะไรมาสภาพเป็นแบบเนี้ย
เวลาถามอะ อยากรู้จริงๆหรือว่าแค่ทำเฉย
ดาลี่เบกกิ้งโซดาเฟรชมินต์วิปโฟมหนานุ่ม ฟันขาววิ้งปากหอมปิ๊งเลย
มันสำคัญกับเธอมากเลยเหรอ
ก็คงสำคัญนะ ถ้าเป็นแม่
ความสัมพันธ์ของเรากับเธอ มันมีเส้นกั้นอยู่นะ ถ้าเธอเป็นผลงานของเราเองเหมือนเยน่า เราก็คงมีความคิดเห็นให้เธอเต็มไปหมดนะ แต่ว่าเธอเป็นผลงานของพ่อกับแม่เธอ ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง เราเห็นเธอเสียใจ เราก็รู้สึกเสียใจด้วยนะ
ตอบได้เป็นคุณมากเลย ไม่แปลกใจเลยอยู่กับพ่อได้
ลองโทรหาเขาดูไหม โทรหาแม่เธอ เราว่าตอนนี้ เธอคงต้องการใครสักคน ต่อให้เรารู้สึกเสียใจไปกับเธอ เธอคงไม่รู้สึกดีหรอก ไปหาจากคนที่ทำให้เธอรู้สึกดีดีกว่านะ
TASTE เด็กเจนแซ่บดูได้แล้วทุกตอนที่เดียวทางแอป oneD
สมัคร oneD พรีเมียมดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย